กลับยัง
ยังค่ะ โอ้บอสได้คลิปเจ้าปังหมื่นกว่าแล้ว ไม่กี่นาทีเองหมื่นกว่าแล้ว
คลิปอะไร
คลิปที่ว่าเพิ่นถ่ายเจ้ากับเออ เออสุเทพส่งหัวใจให้เจ้าแกปังหมื่นกว่าแล้ว
โอ้
อืม
เดี๋ยวเข้าไปดู ยังไม่รู้เลยนะคะ
แกถ่ายอุ้ยนี่ไงเห็นไหมล่ะ
นะคะสวัสดีจ้านะคะ
มีไอเดียด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณ
คุณป้ามีไอเดียให้ เอฟ ซี ด้วยพรุ่งนี้ค่อยเซอร์ไพรส์
สวัสดีค่ะคุณโอ๊ต
<laughs>
ฟังเพลงนะคะฟังเพลง
ไทยดอก
อืม
ไก่ก็มีอย่าง
โอ้โหมีใหญ่สองอัน
หัวใจหลุดอีกแล้ว
นะ
หัวใจดวงนั้นหลุดอีกแล้ว
เอออันนี้เหรอ
อ้าว ดูลุง
มันไม่ได้หลุด
นั่งเลยนั่งเลยนั่น
แต่ว่าก้อนนี้น่าจะไม่ใส่ก็ได้มันบังป้าย
ดูดูลุงลุงนั่งลองดูนะคะนู่นพีทีนะคะ
ไม่ได้หลุดปาน
อ่าพีทีสกินพีที
ลองดูแล้วนะคะรูปหัวใจ
อ่าเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำนะคะ
ไอ้นั่นน่ะก้อนน่ะมันบังปากลุง
ไปนางว่าฟางประเทศ
เอ
เออมันใส่เอ
อมันบังเนาะเออ
อโอ้ ยหอม
มันบังลุงพลป้าแตนนะคะ
แม่นแล้ว
เวลาเขาเขาอยากไปแอบ
เออ นั่นน่ะ
ลุงถ่ายกับลุงหน่อยอย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ย เนี่ยปาน
ยายสมอนมันแอคชั่นแล้ว
เออ แอคชั่นนะนะคะ
เอาเสือมาปูจองหน้าจอเลยค่ะใช่ค่ะแอนนวลเนาะ
นั่นแหละ สงสัย
ไป
เพราะว่า
จะนอน
กินข้าวสิ
นั่งก้อนฟางนี่นะคะ
นอนเป่าเลยล่ะ
ไปกินข้าวกันไป
มันได้เสียตังค์
ไม่หิวเหรอโอ้โห
<laughs> ได้ยินไหมได้ยินบอกเนาะเขาจะเก็บตังค์นะคะแอนนวล
มันจะหิวได้ไงเหรียญเพียบ แล้วก็คนดูตั้ง
สองเหรียญนี่นะ เราก็จะ
ไม่ไม่แล้วก็คนดูตั้งเจ็ดแปดร้อยสามพันล้านบาทโธ่
เราก็จะเอาเสื่อมานะคะเสื่อมาปู ไม่งั้นก็ไปยืนนะนะ
คนเบิ่งข่อยแค่
ไปยืนอยู่หลังโรงนะ
สรพงษ์นวรัตน์เนาะ
เบิ่งข่อยมาถึงร้อย
นวลเนาะ
ทั้งวันเพิ่งจะได้สองเหรียญนะ
สวยๆ
ดีแล้ว
อืม ดีกว่าไม่ได้
ดีกว่าคนไม่ได้สักเหรียญยืนอยู่นี่
สวัสดีค่ะคุณกิต
อ่าสวัสดีนะคะ อยู่กับนี่หน้าลุงพลนะคะเนี่ยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณอ้อย
โอ
ค่อยมีคนเข้ามาดูค่อยก็ภูมิใจแล้ว
้ ใจนะคะ
ใจ อะไร
เนาะ เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
ดีใจจริงๆนะวันนี้มีคนเข้ามาดู
ใช่ มีคนเข้ามาดูค่อยก็ภูมิใจดีกว่ามีสิบคนห้าคน
คุณโบ๊ทหรือว่าบอส
มีคนเข้ามาดูยายยายก็ภูมิใจแล้วนะเอฟ
เหมือนงานแต่ง
ซี
บ่ได้แล
สองค้นนี้เลย
วเนาะให้สติกเกอร์หัวใจพลังบวกมานะคะ
อันเจากสิแต่งงานใหม่บอกไง
วันนี้ป้าก็น่ารักมากด้วยวันนี้
คุณภาษาต่างประเทศ
สงสัยสิแต่งงานใหม่อ่ะ
ฝันดีด้วยเมื่อคืนเนี่ย
แก้วค่ะขอบคุณค่ะ
ฝันว่าป้าพาไปไหนไม่รู้
ฝันอะไร
สวัสดีค่ะ
ไปหลายคน
ดู
มีบุญครับหนีไปเลยไม่ได้รับยายไปด้วย
พัทยาเด้อ
ทิ้งข่อยไว้กับป้าแตนสองคน คนอื่นเขากลับหมดแล้ว <laughs> ไม่รู้พากันไปไหนเมื่อคืนนี้
นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
รถรถตู้ลุงก็ไป
ดูดูดูสาวปานโซฟี่นะคะ
รถทุกคนอ่ะไปไปหมดเลยไปเป็นขบวนหมดเลยนะ
สาปันแม่ออฟไม่เห็นเลย
มียายคนเดียวไปไม่ทันกับป้าแตน
แม่ออฟอยู่ในครัวกลางนะคะแม่ออฟกินข้าวอยู่
รถตู้ตามหลัง
เปล่า
เมื่อคืนนี้ฝัน
ค่ะนะคะ
คุณ นันทนัทนะคะ สวัสดีค่ะ
เบื้องหลังนะคะลุงพลป้าแตนนะคะ
ขอบคุณค่ะเอฟ ซีท่านทั้งหกสิบ
ไม่รู้ลุงพาไปทำบุญที่ไหน
คุณวิชัยนะคะ
จำวัดไม่ได้
คุณนัท
เสือไปไหน เสือไปธุระ
คุณนัท
เสือไป
ค่ะ
นันนะคะ
ธุระที่กรุงเทพจ้า
กรุงเทพนะคะ คือฉลองงานแต่งจังว่าอยู่นะ
ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
สองเท่ายืนยิ้มหวานเชียว
เพราะว่า
แม่นะคะ
ถ้าฝนตกยายนี่แหละจะเป็นดูเป็นคนไปดูแลบ้านให้เขา
แต่ว่าเขาไม่งานแต่งเขาไหนพอ งานแต่งคนสมัยคนเป็นผู้บ่าวผู้สาวนะคะ ก็
วันนี้ยายยังไม่ได้ไปปิดไอ้อันแผ่นที่มันหลุดออกเลย
จะไม่ใหญ่มาก ไปงาน
ยายลืม ไม่ให้ลืมหรอก
ค่ะ
วันนี้นะที่อยู่ตรงนั้นยายอยู่คนเดียว ก็เลยไม่มีเวลาปีกออกไปเลย
เสื้อสีแดงมัน
แผนกต้อนรับวันนี้ยายอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนๆลาหมด
น่าจะนะคะ
อีกอีก
ทั้งหมดมีห้าคนเหลือยายคนเดียวยายก็เลยไปไม่ได้
ขอหนึ่งพันไลเด้อนี่ก็ขอหนึ่งพันไลเนี่ยเด้อค่ะ อย่างนอกบัดนี้
ขอนั่ง
อ่ะเครื่องเห็นอย่างนอก
ป้ายนะคะ
ไป
ฮะ
เดี๋ยวมื้ออื่นไปเอา
อะไร
ไม่ไม่เข้าใจอยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นไปเอามาเพิ่มเนาะคุณลุงเนาะโค้งมา
เนี่ยปาน
เห็นโค้งมาแบบคุณลุงเห็นนะ
ปาน
เราเอา
เออ
ต้นไม้มาไว้ตรงกลาง
คุณสุทธิศักดิ์นะคะสวัสดีจ้านะคะ
เจ๋วเจ๋ว
คุณ
ป้ายิ้มสวยมากเลย
เออ คนทำงานเนี่ย
ใครเข้ามา
อย่าปล่อยพี่ละวันคอยเก้อ ในคืน
อืม <chuckles>
หนาวพัดมา
นู่นลุงอารมณ์ดีนะคะเออ
ได้ไปแก้แดงอีแล้วบอก
จ้า
นั่นเห็นไหม เอาอีกลุง
หันมาทางนี้หน่อยนะ
เอา นาน <laughs> เอาต่อตาปานบอกลุงต่อด้วย
พี่ละวันเวลา หันมา หน่อยนะลุงพันธุ์
<laughs> ออมแอมออมแอมนี่ตะหนีแล้วเนาะ <laughs>
อ๋อลุงพลลุงพันธุ์จะทำอะไรก็ทำไปโลดเด้อทำไปโลด
เออ พอกันออมแอมออมแอมเป็นสองคนนี่แหละเนาะ
ทำไปโลด
จ้า
<chuckles>
เราก็ดูนะคะ เราก็ดูนะคะไหนๆก็